ปัญหาเขตแดนไทยเขมร ก็เหมือนเขตที่ไร่ที่นาของญาติพี่น้องติดกัน ไม่ตกลงกันเองไปเชื่อคนอื่นก็ยุ่ง เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นดราม่าทางสื่อโซเชียล ของพี่น้องไทยเขมร เรื่องเขตแดน ที่ทะเลาะกันมาเกือบร้อยปีก็ยังไม่จบ ผู้นำประเทศโดยเฉพาะในฝั่งเขมร ก็ฉวยโอกาส สร้างชาตินิยม หรือต้องการจะสร้างผลงานทิ้งทวนให้กับตัวเอง เป็นรัฐบุรุษนิรันดร์กาลของชนในชาติ ก็เลยเอาเรื่องการทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้องร่วมอุษาคเนย์มาเป็นเครื่องมือก็น่าเป็นห่วง เพราะจะว่าไปไทยเขมรนี่มันมีความคล้ายคลึงกับรัสเซียยูเครนอยู่ไม่น้อย คือมันเป็นคนเชื้อชาติเดียวกัน แล้วมาแบ่งประเทศกันในภายหลัง คือยูเครนแบ่งออกมาจากรัสเซียก็หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แต่ถึงแม้จะแบ่งกันมาอย่างไร ที่จริงพี่น้องทั้งสองฝั่งก็มีเชื้อสายสลาฟร่วมกัน ทีนี้อย่างไทยเขมรก็เหมือนกัน ถ้าไม่งี่เง่างมงาย ก็จะรู้ว่าคำว่าขอม ที่คนเขมรถือว่าเป็นบรรพชนของตนนั้น มันไม่ได้มีอยู่แต่ในแผ่นดินเขมร ที่จริงแล้ว ขอมส่วนใหญ่มันก็ยังอยู่บนแผ่นดินไทย แค่ปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเรียกว่าคนไทยไปหมด แต่ที่จริงต้นตระกูลของขอมแท้ๆ ก็อยู่ที่ละโวศรีเทพศรีจนาสาพิมาย หรือปัจจุบันก็คือลพบุรี โคราช นครราชสีมาเป็นต้นนั่นเอง ดังนั้น คนขอมก็จึงเป็นบรรพชนร่วมกันของทั้งไทยทั้งเขมร แต่จะว่าไป ประเทศเขมรในปัจจุบันก็เพิ่ง ได้รับเอกราชมาไม่ถึงร้อยปี จาก ที่ฝรั่งเศสซึ่งเข้ามายึดครอง เพิ่งปล่อยให้ เป็นเอกราช แล้วก่อนหน้านั้นไป ที่แท้ เขมรทั้ง ประเทศ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยาม พระเจ้าแผ่นดินเขมรก็ พระเจ้าแผ่นดินสยามนี่แหละเป็นคน ไปตั้งราชวงศ์ให้ คือราชวงศ์สุดท้ายของเขมรหรือราชวงศ์ปัจจุบันนี้ ก็คือกษัตริย์สยาม หรือพระเจ้าแผ่นดินไทยเป็นผู้ แต่งตั้งให้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอันว่าที่จริงเราเป็นญาติพี่น้องกัน ส่วนที่มาทะเลาะกันนี่ก็หลังจาก มีเขตแดน จาก การอาล่าอาณานิคมของฝรั่งแล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระ ไม่ถึงร้อยปีมานี่ แล้วทีนี้เขมรไปถือเอาตามแผนที่ ที่ตัวเองได้เปรียบเพราะว่าฝรั่งเอาเปรียบ ไทยหรือสยามอยู่แต่เดิม มันก็ทะเลาะกันเห็นได้ชัดๆก็คือ ปราสาทเขาพระวิหารนั่นแหละ ถ้าโดย ภูมิศาสตร์โดยธรรมชาติยังไงมันก็เป็นของไทย แต่ศาลโลกก็ไปตัดสินให้เป็นของเขมรมันก็ต้องทะเลาะกันไม่จบ ที่เหลือนี่ก็เหมือนกันถ้า ไปให้ศาลโลกตัดสินให้มันก็ต้องยุ่งไม่จบเพราะฝ่ายไทยก็ต้องไม่ยอมรับอยู่ดีนะครับ